ยิ่งโตข้อสอบก็ยิ่งยากขึ้น ช่วงเวลาที่ลูกใกล้สอบมิลาจากเด็กที่คุยหัวเราะเสียงดัง ก็กลายเป็นเด็กซีเรียสที่เอาแต่ก้มหน้าอ่านหนังสือ พอแม่เห็นมิลาเป็นแบบนี้ก็รู้สึกเป็นห่วง
ลาไหวไหมให้มาช่วยไหมลูก
มาช่วยติว math ให้มิลาหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยมา ช่วยดูให้นี่
ทุกช่วงสอบแม่เลยพยายามหาวิธีช่วยลูกให้พร้อมทุกเช้า ทั้งจัดโต๊ะเตรียมอาหารและเตรียมหนังสือสำหรับติวให้ และเคล็ดลับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แบรนด์ซุปไก่และผัก เติมประโยชน์ยกบ้าน เริ่มทุกเช้าให้ลื่น ที่สำคัญมาพร้อมคาโนซีนและวิตามิน B12 ที่ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ให้ลูกพร้อมรับวันหนักๆได้เต็มที่ ถึงแม้มิลาจะเป็นเด็กกิจกรรม แต่เรื่องเรียนก็สำคัญไม่แพ้กัน แม่เลยต้องเตรียมความพร้อมให้มิลาสำหรับทุกกิจกรรม ช่วงสอบแบบนี้บทเรียนก็ยังยากเหมือนเดิม แต่แม่รู้สึกดีขึ้นเพราะเห็นมิลาเริ่มยิ้มมากขึ้น จากเมื่อก่อนเวลาสอบมิลาก็จะเครียดจนไม่พูดอะไร ตอนนี้มิลาก็กลับมาเป็นเด็กสดใสอีกครั้ง แม่เองก็มีแรงมีสมาธิดูแลลูกได้ทั้งวัน ทั้งช่วยติวและเตรียมเมนูที่ดีต่อสมอง อย่างปลาทะเลที่มีโอเมก้า 3 หรือผักใบเขียวที่ช่วยลดอาการสมองล้าในช่วงอ่านหนังสือหนักๆ เมนูนี้ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ แถมมิลาก็ยังชอบกินมากๆ
ปีนี้มิลาได้รับคัดเลือกเป็น ambassador ของโรงเรียน แล้วก็ต้องทำกิจกรรมต่างๆ ที่คุณครูมอบหมายให้ การเป็นตัวแทนทำหน้าที่ฐานะ ambassador ก็ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดี ทั้งเรียนดีแล้วก็กิจกรรมเด่น มิลาเลยดื่มแบรนด์ทุกเช้า จะได้ทำกิจกรรมต่างๆ ให้ลื่นในทุกวัน
และนี่ก็คือวิธีเตรียมความพร้อมให้ลูกลุยไปในช่วงสอบ ด้วยการกินอาหารหลากหลายให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็เสริมด้วยแบรนด์ซุปไก่และผัก เติมประโยชน์ยกบ้าน เริ่มทุกเช้าให้ลื่น
ทุกคนสามารถซื้อแบรนด์ซุปไก่และผักได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น